คุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่ฉีดวัคซีนได้ไหม และมาดูกันว่าหมอมาเลือกฉีดวัคซีนตัวไหนค่ะ สวัสดีค่ะ 3 Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะมาม่าจะไปฉีดวัคซีนค่ะ แต่ว่า เป็นวัคซีนที่หมอมาซื้อเองนะคะ ก็คือเป็นวัคซีน Sinopharm ค่ะ ทำไมนะคะหมอมาถึงอยากฉีดวัคซีน Sinopharm นะคะ ก็เห็นเขาแบบรีวิวกันเนอะว่าแบบเฮ้ยมันแบบมันดีสำหรับที่แบบคุณแม่ที่แบบให้นมลูกอยู่หมอมาก็เลยอยากฉีดตัวนี้แหละ ตามหารอคอย เพื่อจะได้ฉีดตัวนี้ แล้วก็แบบมีพี่ที่แบบเป็นนางฟ้าจริงๆ หามาให้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปฉีดแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง อาการจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ
ไม่มีคนเลยค่ะ มีฉันมาคนเดียวค่ะ เขาฉีดกัน มีคนฉีดไป2 คนเอง
นี่คือมาม่าค่ะ เหมือนฉีดเป็นคนสุดท้าย อ้าวขอโทษค่ะ
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วอ๋อไม่ใช่ถ่าย ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้ว นี่ไง ฉีดเสร็จแล้ว
โอเคหมอม้านะคะ ฉีดวัคซีน Sinopharm เสร็จแล้วนี่ เห็นไหม คือตอนหมอม้าไปนะ โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเล็กๆใช่ไหมคะ ก็ เหมือนแบบ ข้างหน้าโรงพยาบาลก็จะมีคนอออยู่ ก็คิดว่าเฮ้ย คนต้องเยอะแน่ๆเลย แต่พอขึ้นไปข้างบนน่ะ คือเขาให้ขึ้นไปฉีดชั้น4ใช่ไหมหมอม้าก็เดินขึ้นบันไดไปเลยไม่ขึ้นลิฟต์เพราะไม่อยากแบบ กลัวแบบแออัดอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า พอตอนไปฉีดนะคะ พอเข้าไปโหคนน้อยมาก ตอนฉีดนะ พยาบาลก็แบบมือเบามาก มือเบาไปไหนคือเข็มทิ่มลงไปนี่คือยังไม่รู้สึกเลยอะแต่ว่าตอนฉีดลงไปเนี่ย เขาใช้เวลาฉีดแบบ นานนิดนึงอะ เหมือนกว่าจะปล่อยวัคซีนลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่ไม่รู้สึกเลยนะ คือไม่รู้สึกแบบ ปกติอะเคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะ ตอนฉีดลงไปอะตอนวัคซีนมันเข้าไปอะตอนนั้นมันจะปวดปวดนะ แต่อันเนี้ยคือไม่รู้สึกเลย อ้าวแบบพอดึงเข็มอ้าวเสร็จแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ จะบอกว่าเหมือนมาม่าเป็นคนสุดท้ายที่ฉีดในวันนี้เลย เพราะว่าตอนมาม่าฉีดเสร็จนะ คือคนในห้องอ่ะไม่มีแล้ว โล่งมากจ้ะ ตามรูปที่มาม่าถ่ายไว้ให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวมาม่าจะมาอัปเดตอาการหลังฉีดให้ดูนะคะว่า อาการจะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้คือไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เพราะเพิ่งฉีดน่าจะประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีค่ะ มาม่าจะมาอัปเดตอาการนะคะ หลังจากฉีด Sinopharm นะคะ คือตอนนี้ผ่านมาหนึ่งคืนแล้ว คือเมื่อวานนะคะ หลังจากฉีดเมื่อวานมาม่าฉีดประมาณ5โมงใช่ไหม พอหลังจาก ฉีดแล้วมากลับบ้านมาอาบน้ำอะไรเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่งอะจะรู้สึกแบบ เหมือนมึนๆหัว แล้วก็แบบ คือจะเจ็บตรงแบบแขนนิดนึงอะค่ะ ตรงที่ฉีดอะค่ะ แล้วก็ ตรงขาก็จะแบบรู้สึกเมื่อยๆแล้วก็แบบรู้สึกหิวข้าวนะหรือมันถึงเวลาหิวก็ไม่รู้ แต่พอกินข้าวเสร็จ แล้วก็แบบสักประมาณ2ทุ่มอะไรก็รู้สึกว่าดีขึ้นหายนะคะ มึนหัวหรือว่าแบบเมื่อยก็รู้สึกดีขึ้น แล้วพอนอนตื่นเช้ามาเนี่ยวันเนี้ย ตอนแรกคิดว่าแบบตื่นมาจะต้องแบบปวดจะนั่งหนักๆแขนปวดแขนตรงที่ฉีด แต่แบบเฮ้ยหายเลย คือตอนนี้คือรู้สึกปกติมากๆเลยค่ะ คือไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนแบบ ไม่ได้ฉีดอะคือแขนก็ไม่เจ็บนะ คือแบบโอเคอาการดีมากๆขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คือว่าลืมพูดไป คุณแม่ที่ฉีดวัคซีนนะคะ สามารถให้นมลูกได้นะคะ แล้วก็คือหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วอะค่ะ 1 สัปดาห์ใช่ไหมคะ ภูมิเราจะขึ้นสูงสุด คือตอนนั้นนะคะ ก็คือ สามารถฉีดเสร็จปุ๊บสามารถปั๊มนมให้ลูกกินได้เลย แล้วลูกนะคะ ก็จะได้ภูมิตรงนั้นไปด้วยนะคะ คือแบบไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราฉีดวัคซีนแล้วลูกจะกินนมได้หรือเปล่านะ ลูกกินได้แล้วลูกก็จะได้ภูมิตรงนั้นไปด้วย แต่ว่า คือตราบใดที่ลูกยังกินนมเราอยู่นะคะ ลูกก็จะมีภูมิไปด้วย แต่ถ้าลูกหยุดกินก็คือไม่มีก็คือหมดไป แต่ว่า ของเราฉีดวัคซีนเราก็คือระยะป้องกันของเราก็คือจะ ยาวไปใช่ไหมคะ แต่ว่าของลูกจะอยู่แค่ เฉพาะตอนที่ลูกกินนมเราเท่านั้นนะคะ หมายถึงตราบใดที่ลูกกินนมเราอยู่อะ ลูกจะได้ภูมิ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ 3 Chi Family ด้วยค่ะ บ๊ายบาย